สวัสดีทุกๆคนค่ะโบ๊ทมีภาพระหว่างทางสั้นๆมาให้ดูนะคะ ดูเฉพาะช่วงที่สดใส มีต้นไม้ มีฟ้าสีเขียวนะคะ แล้วตอนท้ายนี่ให้ดูว่าระหว่างทางเดินทางไป ก็เจอฝนสู้หนึ่งซะงั้นแค่สู้เดียวจริงๆนะ ประมาณ 5 นาทีที่รัฐจอร์เจียนะคะ แล้วเป็นการเดินทางที่รถติดยาวนานมาก รถติดตั้งแต่ออกจากบ้านตั้งแต่รัฐเดลาแวร์เลยอะจนถึงปลายทางเลยอะไม่เคยที่เดินทางทางรถยนต์แล้วเจอรถติดขนาดนี้มาก่อน หมายกำหนดการของเราคือจะต้องใช้เวลาเดินทางเพียงแค่วันเดียวนะคะ ถึงปลายทางปรากฏว่าเราใช้เวลา 2 วันเลยนะ ต้องไปนอนค้างที่ระหว่างทางครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ถึงไปต่อ ในวิดีโอที่มีโรงแรมเปิดโรงแรมให้ดูเนี่ยโบ๊ทได้ทำแยกไว้ต่างหากนะคะ วันนี้มีบรรยากาศการเดินทางมาฝากเล็กๆน้อยๆดูกันเพลินๆสดใสนะคะ ขอให้มีความสุขไปละ บ๊ายบาย อ้อโบ๊ทเดินทางจากบ้านไปเที่ยวทะเลฟลอริดาค่ะทุกคน